สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเกษตรพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาชม สวนมะพร้าว สวนมะพร้าวของ ลุงบุญมี ป้า หวานเจี๊ยบนะครับ มะพร้าวของเราเนี่ย ดูแลมาตอนนี้เป็น ครบสองปีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าครบสองปีเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่ ตัวผมเองนะมีความภาคภูมิใจนะครับก็คือเขาได้ ออกดอกออกจั่นให้กับเราแล้วนะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะติดลูกหรือเปล่าแต่เราก็เห็นลูกอยู่นะครับอันนี้เขาออกจั่นออกมานะครับเนี่ยครับครบสองปีครับผม เอ่อเราปลูกเมื่อเดือนพฤษภาสองปีที่แล้วอันนี้ก็ปลายเมษาแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เริ่มติดจั่นแล้วนะครับต้นนี้ก็จะสมบูรณ์ สมบูรณ์มากนะครับ แล้วแล้วก็มาต้นอื่นๆ ต้นอื่นๆก็จะ ก็จะออกจั่นเหมือนกันนะครับดูนะครับก็จะออกจั่นเหมือนกันอยู่ประมาณเดียวกันเลยนะครับอยู่ประมาณเดียวกันเลย นะครับแล้วก็ เราก็ปลูกมะนาวเราก็ปลูกมะนาวไว้ในส่วนกลางเป็นมะนาวที่เพาะเมล็ดนะครับ เป็นมะนาวที่เพาะเมล็ด นี่นะครับ ต้นนี้ต้นนี้ก็ออกจั่นเช่นเดียวกัน ดูนะครับต้นนี้ก็ออกจั่นเช่นเดียวกันมีร่องรอยของการเจาะของด้วงนะครับ ก็จะ ขาดความสมบูรณ์ไปนิดนึงนะครับ ต้นนี้ก็กำลังจะออกนี่ก็มะนาวของเรา นี่ก็ ผมก็พยายามดูแลอย่างดีเดินดูทุกวันแต่ก็มีด้วงมา มาเจาะทำลายอยู่นะครับผมก็ ก็ต้องรักษากันไปนะครับ ก็ต้องรักษากันไปเดี๋ยวผมจะพาเดินดู มะพร้าวสองปีนะครับมะพร้าวสองปี นี่นะครับ จะเห็นว่าก็มีจั่นเกือบทุกต้นนะครับออกจั่นออกมาเกือบทุกต้นนะครับ พาเดินดูไปเรื่อยสวนของเรานี่อยู่ที่ ตำบลโคกกรวด หมู่ที่เก้าบ้านหนองเป็ดน้ำ บ้านหนองเป็ดน้ำนะครับตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ก็ออกจั่นแล้วนะครับนี่ก็ออกจั่นแล้ว การดูแลของเราเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยได้ดูแลมากนะครับเพราะว่าผม เอ่อเป็นครูเอกชน เพิ่งจะออกจากงานมาไม่กี่วันมานี้ดูดูดูจั่นของต้นนี้ครับ จั่นก็กำลังโค้ง นี่ถ้าทำน้ำตาลได้ก็จะดีเลยนะครับแต่ผมเองก็ยังไม่มีความสามารถตรงนี้ ก็จะให้เขาติดลูกไปก่อน นะครับก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะติดลูกตอนไหนนะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับต้นนี้ก็สมบูรณ์เช่นเดียวกัน กำลังออกจั่นเดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆ ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่อ้าวมาดูทางนี้ครับ มาดูทางนี้ครับ เอ่อ เราขุดร่องน้ำเนี่ยนะครับเราขุดร่องน้ำ ไว้ทุกร่องเลยนะครับแล้วก็ปลูกมะพร้าวสองฝั่งจะทำให้จะทำให้มะพร้าวเนี่ยได้รับน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็จะลดน้ำอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่มีเวลาลดมาก แต่แน่นอนนะครับเราจะสูบน้ำเข้ามาใส่ ในร่องเนี่ยให้เขาจนเต็มแล้วเขาก็จะซึม เข้ามาเขาก็จะได้รับน้ำเต็มที่ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันดูนะครับ ติดจันแล้วออกจันแล้วนะครับนี่ออกจันแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะติดลูกให้เรา เดี๋ยวเขาก็จะติดลูกให้เราผมก็จะพาเดิน ชมไปเรื่อยๆนะครับ ในระยะเวลาไม่นานเพื่อนๆท่านใดที่สนใจสอบถามมาว่า เอ่อ ดูแลอย่างไร แล้วก็ปลูกอย่างไรนี่ก็สอบถามมาได้นะครับโอ้โหต้นนี้นี่สมบูรณ์มากนะครับ เอ่อนี่จันแรกจันแรกก็ เอ่อนี่จันต่อต่อมาก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อ่ามาเรื่อยๆนะครับต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ยังไม่ออกจันนะครับ นี่ต้นนี้พอโตขึ้นมาอีกหน่อย ก็ออกจันทุกต้นนี้ ปลูกเดือนพฤษภาคมประมาณวันที่ วันพืชมงคลวันที่ห้าวันที่สิบอยู่ประมาณนี้ครับผม เป็นวันหยุดที่ผมมาปลูกมะพร้าวล่องสวนนี้ นี่ก็จะ จำได้ว่าสองปีพอดีครับสองปีพอดีครับออกจันแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าว น้ำหอม ที่เอามาแซมเนื่องจากว่าต้นเก่าเนี่ย ด้วงกิน ด้วงเนี่ยพี่น้องครับสำคัญมากต้องดูแลอย่างดี เชิญทางนี้ครับต้องดูแลอย่างดี ก็เดินดูทุกวันนะครับถ้าเขาเข้าไปกินที่ยอดต้นไหนนี่เราจะต้อง รีบดำเนินการเอาด้วงนั้นออกมาทันทีแล้วก็ ทำลายแล้วก็เอายาใส่ นะส่วนขั้นตอนรายละเอียดในเรื่องของ การกำจัดด้วงการดูแลรักษานี่ ก็ต้อง ก็ต้องดูรายละเอียดอีกทีจากเพื่อนๆ YouTube ทั่วไปก็มีนะครับนี่นะครับนี่ก็ออกจันแล้วนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากต้นเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะออกจันทร์ สองปีเขาก็ เออคือเมื่อเขาตั้งโคนเขาก็จะออกจันทร์เลยนะครับ ถ้าต้นไหนยังไม่ตั้งโคน อันนี้ก็เริ่มตั้งโคน แต่ก็ยังไม่ออกจันทร์แต่ก็พอดูที่เอ่อดูที่กาบของมะพร้าวนี่ก็จะเห็นจันทร์เขาเริ่มออกออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เริ่มให้เห็นแล้วเริ่มให้เห็นแล้วนะครับผม ก็จะให้ดูแค่นี้ เพื่อนๆท่านใดที่ เอ่อ อยากจะทำสวนมะพร้าวนะครับ ก็ สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ปลูกมะนาวแซมไว้ ปลูกมะนาวแซมไว้ หรือจะปลูกอย่างอื่นก็ได้ มีกล้วยก็ได้นะครับ มีกล้วยก็ได้ เอ่อมีอย่างอื่นก็ได้ แต่หลักๆของเรานี่ต้องเป็นมะพร้าวนะครับ วันนี้ก็เราก็จะ เอ่อเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านใดที่มีความสนใจ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สอบถามมา กับเราได้ สวนมะพร้าวของลุงบุญมีป้าหวานเจี๊ยบนะครับ อยู่ที่ บ้านหนองเป็นน้ำตำบลโคกวดหมู่เก้า ตำบลโคกวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นมะพร้าว น้ำหอมพันเตี้ย แล้วก็มีมะพร้าวหมูสีของ บ้านโคราชของเราเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ เอ่อก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้แล้วเดี๋ยวเราจะ มาพบกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่มะพร้าวเนี่ยติดลูกแล้วก็ได้ผลผลิตแล้ว ของเราเนี่ยสองปีออกจันทร์สองปีออกจันทร์แต่จริงๆแล้วเขาออกจันทร์มาตั้งแต่ปี ปีแปดเดือน เขาออกจันทร์มาตั้งแต่ปีแปดเดือน อันนี้ครบสองปีพอดีจันทร์ก็ จันทร์ก็เริ่มให้เห็นเยอะหลายจันทร์แล้วนะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆชาวเกษตรครับ สวัสดีครับ